สาม สอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องนะโมนะคะ มีเกมสนุกสนุกมาให้ผู้ใหญ่เล่นกันนะคะ
เกมอะไรคะน้องนะโม
เกมเป่าลูกโป่งในหนึ่งนาทีค่ะ
หนึ่งนาทีใครเป่าได้ใหญ่กว่ากันเนี่ยเหรอคะจะเป็นผู้ชนะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกโป่งนี่หนูรู้ไหมว่ามาจากไหน จริงๆแล้ว
ข้างๆวัดเหรอ
โอ้ย
ข้างวัด
จริงๆเกือบถูกนะเพราะว่าแม่เนี่ยไปไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียมาแล้วข้างหน้าวัดเนี่ยเขาก็มีลูกโป่งขายอยู่ตอนที่เขาขายอยู่นะเขาถือลูกโป่งแบบอันใหญ่มากแม่ก็อุ้ยตื่นเต้นไปซื้อมาแล้วพอมาถึงเมืองไทยก็งงๆว่าเอาซื้อมาทำอะไรน้องโมเขาก็เลยให้ไอเดียว่าอุ้ยผู้ใหญ่อยู่กันเยอะเลยแข่งกันเป่าลูกโป่งดีไหมอะไรเงี้ยพี่อุ๊กอิกกับนาโอไหวไหมคะ
โอ้สบายครับ
น่าจะไหวอะ
แต่คนแก่เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะ
เขาเป่าใหญ่มากเลย
<laughs> ตอนที่เขาเป่าออกมาน่ะมันใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะก็เลยแบบไม่รู้ว่าถ้าเราเป่าออกมาแล้วจะใหญ่หรือเปล่านะไม่แน่ใจอ่ะมันก็น่ะเนี่ยไซส์ประมาณนี้ค่ะ
มันก็ดูไม่ใหญ่นะคะ
ใช่มันก็ดูแบบไม่รู้จะใหญ่ได้แค่ไหนนะอันละยี่สิบบาทนะคะน้ำโมคิดว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหนคะโอ้โหอันนั้นบอลลูนหรือเปล่าลูก
หมดลมแล้ว
แม่นี่นะคงปอดเหี่ยวพอดีนะคะน้องนโมเตรียมนาฬิกาไว้พร้อมแล้วใช่ไหมคะหนึ่งนาทีเนาะก็เอาเป็นว่า
ค่ะ
จะพยายามนะ <coughs> สูดลมเข้าปอดเยอะๆนโมนับหนึ่งสองสามแล้วกดเริ่มได้เลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
เอาแล้วเอาแล้วนะโอ
อีกนิดเดียวจีวอนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจีวอน
เข้าอ่ะ
สี่สิบเอ็ดวิ สามสิบเอ็ดวิ สิบสองวิ สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
อ้าว
หมดเวลา
เกมพลิกครับปรากฏว่าพี่วิกที่ตามมาที่สามชนะ
<laughs> ทำไมอย่างนี้อ่ะจิ๋วแค่นี้ก็ชนะได้ด้วยเหรอ อ้าว
ต้องบอกว่าเต่ามาทีหลังค่ะมาทีหลังดังกว่า
ทำไมกระต่ายที่เร่งสปีดถึงได้เป็นแบบนี้
หมดเวลา
แตก
นี่ก็แตกนี่ก็แตก
โอ้โห
มีสองคนเราที่ไม่แตกแหละ
เรา จีวอนชนะด้วย
เซ็งเลยเย้ตบมือพี่อีกหน่อยเย้ว่าแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะใหญ่ได้แค่ไหนเดี๋ยวเราจะฝากนะโอเป่าไหม
โอเคได้
อ่า
แต่เป่าแบบช้าๆนะคือเรายังไม่เห็นรูปแบบจริงว่าไอตอนที่มันเป่าแล้วใหญ่สุดๆนี่มันเท่าไหร่อะไรยังไงคงต้องเป่าเบาๆป่ะ
เลย หนูกลัว
คือตัวเองเป่าเมื่อกี้แล้วแตกก็เริ่มเสียวขึ้นมาทันที
ค่อยๆให้มัน
แล้วทำไมอีตอนอยู่หน้าวัดมันใหญ่ๆอ่ะ หลอกลวงเราป่ะเนี่ยลูกตั้งยี่สิบบาทนะเนี่ย เอ้ย เอ้ย สรุปว่าไม่สำเร็จนะคะ ลูกโป่งอินเดียหลอกลวงฉันหลอกลวงฉัน คือตอนที่เขาโชว์เนี่ยค่ะแม่จะบอกว่ามันหน้าตาเหมือนบอลลูนเลยมันใหญ่อย่างนี้แล้วมันก็อ้วนอย่างนี้ด้วยนะไอเราเนาะไปเห็นเราก็แบบหูเจ๋งนะถ้าเราเอาไปทำรีวิวนะเด็กต้องตื่นเต้นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยพอถึงมาเวลามาทำไมมันเอ่อ
มันต้องเป็นคนละอันกับอันนี้แน่เลยค่ะ
แตกหมดแล้ว
มันยี่สิบบาทเพื่ออะไร
นับเวลาตอนนี้จีวรชนะนะครับ
สรุปแล้วนะคะ สี่คนยืนเรียงกันนะคะจีวรชนะนะคะส่วนน้องนะโมนะคะเป็นลมค่ะหลบไปอยู่ข้างหลังเพราะว่าเธอกลัวลูกโป่งสั่นดึดๆเลยนะคะอ่าลุกขึ้นมาหน่อยลูกมาสรุปให้หน่อยกรรมการไหนวันนี้ใครเป็นคนชนะคะน้องนะโม
จีวร
จีวรนี่คือแบบ
ยังไม่แตกคนเดียวนะครับตอนนี้
ลูกใหญ่มากนะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขำๆให้ดูนะคะมารีวิวลูกโป่งจากอินเดียนะคะซึ่งเป่าไม่สำเร็จนะคะงงมากเลยอะไปแอบเปลี่ยนลูกโป่งตอนไหนหรือเปล่าเนี่ยแม่สับสนมากนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดได้ของแปลกๆสนุกๆจากต่างประเทศมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ทุกคนก็คงต้องลาไปก่อนขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านจากช่อง First Kick ด้วยนะคะโอเควันนี้น้องนะโมลาเพื่อนๆหน่อย
อย่าลืมกดติดตามน้องนะโมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างและกดกระดิ่งให้น้องนะโมด้วยนะคะ วันนี้น้องนะโมต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย